สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ก็ตอนนี้เราอยู่ที่บูธของ Mazda ในงาน
Mazda ครับ
Bangkok Motor Show แล้วอยู่กับคุณอุทัย
ครับ
ครับผมในงาน Bangkok Motor Show ครั้งที่ 37
ครับ
Mazda มีอะไรเป็นทีเด็ดบ้างครับ
ถ้าเอาตั้งแต่ตัวที่อยู่หลังเรานี้นะครับก็
อืม
ครับผม
เรียกว่าตัว Mazda MX-5 นะครับ
อ่าฮะ
ครับ
ที่เราเพิ่งเปิดตัวไปเมื่อเดือนมกราคมนี้เอง
ครับผม
นะฮะตอนต้นปีนะครับ แล้วก็ส่วนตัวอื่นๆนะครับ วันนี้เนี่ย Mazda เองก็มากันหมดเลยนะครับ ของตระกูล Skyactiv Technology
ครับผม Skyactiv Technology
ครับผมมาหมดเลยทั้ง Mazda 2 นะครับ
อ่าฮะ
Mazda 3 นะครับ Mazda CX-3
อือฮึ
นะครับ Mazda CX-5 ที่เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อ
CX-5
2 สัปดาห์ที่ผ่านมาครับ
อ่า
เดี๋ยว Mazda CX-5 ที่เปิดขึ้นมาใหม่นี่มันคืออะไรครับคุณอุทัย
ก็เรียกว่าเป็นการ model change ครั้งแรกนะครับ หลังจากที่เราเปิดตัวมาประมาณ
อ่า
2 ปีกว่านะครับ
ครับ
ครับผม
อันนี้ก็ถือว่าเป็นโมเดล 2016 นะครับ
อืม
อือฮึ
ก็เปลี่ยนเยอะนะ
ครับ
เช่น
อย่างไฟหน้านะทั้งหมดเนี่ยเปลี่ยนเป็น
อ่าฮะ
LED หมดเลย
ครับ
อือฮึ
นะฮะแล้วก็รวมถึงข้างในนะครับ
อืม
ก็ใส่พวกMZD Connect ไปแบบเต็มๆเลย
MZD Connect ที่มีใน Mazda ทั้งหมด
ครับใช่เรียกว่า
ครับ
Entertainment ทั้งหมด
อือฮึ
ของการ ของเรียกว่าภายในห้องโดยสารนะครับความลื่นลม
ครับ
นะครับต่างๆ ก็เปลี่ยนใหม่หมดเลย
อือฮึ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของระบบความปลอดภัย
อือฮึ
นะครับ ก็คือเรื่องของ iActive Sense
อือฮึ
นะครับ ทั้งหมดเนี่ยก็ใส่มาหมดเลย ที่เรียกว่าตัว CX-5 ตัวนี้เนี่ยถือว่าเป็น รวมทุกอุปกรณ์ของ Mazda ที่มีอยู่ในปัจจุบันนี้นะครับ
หมายความว่าอะไรรวมของทุกรุ่นทุกรุ่นคันนู้นมีนี่คันนี้มีนู่น
ใช่ครับ ฮะฮะใช่ครับ
เอาไปใส่อยู่ใน CX-5
ก็จะครบหมด
ใช่ครบหมดเลยฮะ
ครบหมด อืม
นะ
อืม
ครับ
แล้วก็นอกจากนั้นยังมีอะไรทีเด็ดอีก
แล้ว
ก็นึกอย่างนี้นะครับ วันนี้เรายังไม่เห็นนะครับ ก็คือตัว Mazda BT 50 Pro อันนี้ลืมไม่ได้นะ
อ่า
รถปิกอัพ
อืม
อ่าฮะ
ของเรา
อืม
อ่าฮะครับผม
นะครับก็เดี๋ยวมาพรุ่งคืนนี้เข้านะครับ
คืนนี้เข้ามา
ครับ
อีกตัวหนึ่งที่อยู่บนเวทีสีดำ
ครับ อันนี้เป็นเรียกว่าเป็นการแต่งครั้งแรกของ CX-3 นะครับ
ครับ
ที่ ก่อนหน้านี้เนี่ยเราก็มีตัว Mazda 3 นะครับ ตัว Mazda 2 ที่เราแต่งนะครับให้ลูกค้าเป็น
อืม ครับผม
guideline ในการที่จะนำไปเป็นต้นแบบเป็นตัวอย่างว่าแต่งแบบนี้สวยไหมแต่งแบบนี้โอเคไหมตรง
อือฮึ
อืมอืม
ไหนเนี่ย จะเสริมได้อะไรเงี้ย
อ่าฮะ
ครับ
แล้วก็ตัวที่เรามาแต่งเนี่ยเรียกว่า Racing Concept
ครับผม
นะฮะตัวนี้เนี่ยเราแต่งเนี่ยเราเอาอุปกรณ์นะครับนำเข้านะพวก Aero Part ต่างๆเนี่ย
อือฮึ
เข้ามาจากญี่ปุ่น
ครับผมเอางี้
นะครับ
เดี๋ยวให้คุณอุทัยพาไปดูว่าตัว CX-3 ที่เป็นคอนเซปต์ที่แต่งมาเป็นเห็นคนพูดถึงกันเยอะ
ครับ ฮะ ครับ
มันมีจุดเด่นมีอะไรยังไงบ้างเดี๋ยวตามไปดูครับ
อืมแต่ไม่มีขายนะอันนี้
แต่งให้ดู
แต่งให้ดู
ให้เป็นแนวทาง
เป็นแนวทาง
ใช่แต่ไม่มี
อันนี้มันเป็นสไตล์ของมาสด้าเขา
ถูก
ครับ
อยู่แล้ว
ต้องครับ
ใช่ครับ
ครับผมเดี๋ยวเราเดินไปดูกัน
ครับ สำหรับ CX-3 ตัวนี้นะครับที่เรียกว่าเป็น
ครับผม
Racing Concept นะครับ
Racing Concept ครับ
ที่ทาง Mazda เนี่ยแต่งมาเป็น guideline ให้ลูกค้าได้ชมกันนะครับ
อ่าฮะ
ก็เริ่มจากตัว
อ่าฮะ
Aero Part นะ ครับ
Aero Part ครับ
ครับ
ภายนอกก่อนนะครับ รวมถึงคิ้วนะครับ กระจังหน้า
จะเป็นคิ้วสีแดง
ครับกระจังหน้าตรงนี้แล้วก็รวมถึงคิ้วนะครับสเกิร์ตหน้า
ครับผม สเกิร์ตหน้า
อืม
แต่สเกิร์ตตัวนี้นะครับ
ครับ
มีขายเป็น part accessory
อ่
ของ
อุ้ยอันนี้ผม
า
Mazda เลย
เคยเห็นอันนี้ผมเคยเห็นอยู่
ครับ ฮะ
คือบางชิ้นเนี่ยก็มีขายแล้ว
ใช่ครับ
ครับผม
ฮะแล้วก็ถึงรวมถึงไฟต่างๆนะครับที่เราใส่มาเป็นพิเศษเพิ่มขึ้นมานะครับ
ครับผม ครับ
แล้วก็รวมถึงสติกเกอร์
มีสติกเกอร์รอบคัน
รอบคันนี้ออกแบบพิเศษเฉพาะรุ่นนี้เลยนะครับ
ออกแบบพิเศษเลย ครับผม
ฮะรวมถึงนะครับสปอยเลอร์ล่างนะครับ
นี่
ฮะ
อ๋อมีสปอยเลอร์ล่างด้วย
สเกิร์ตข้างนะครับนะฮะแล้วก็รวมถึง
อ่าฮะ
แม็กและยางนะครับอันนี้เป็นแม็ก20นะครับ
ครับผม
ครับ
รวมถึง pod นะครับของเบรกนะครับแล้วก็ก้ามเบรก
เบรก
อันเบลเลอร์เบล่าเลยนะ
ครับใช่
จาน
โอ้โ
ฮะ
เบรกใหญ่ตามสมัย
ห
อันนี้ก็6
นิยม
pot
ครับ
ครับผม
ครับอันนี้คือ
ก็หลายตังค์อะดิ
ฮะ
หลายตังค์
คือทั้งหมดเนี่ยที่แต่งให้เป็น guideline ให้ลูกค้าได้ดูกันเนี่ยอันนี้
ครับ
ครับ
เนี่ยเราลงทุนไปประมาณ 500,000
อ๋อก็ไม่แพงมากนะ
ครับใช่ฮะ
เออ
ก็คือแล้วแต่ไอเดียอันนี้คือมาสด้าแต่งให้เป็นการเพราะเป็นสไตล์ของมาสด้าถ้าคุณกบจะสังเกตทุกปี
ครับ อ่า ครับ ครับ
ใช่เขาจะมี
เขาจะมีปุ๊บมีเป็นเหมือนเป็นไอเดียให้ลูกค้าเอาไปแต่งเติมอยากเพิ่มอะไร
ครับ ครับ
ใช่
นะครับ
ใช่ครับแล้วก็บางชิ้นเนี่ยเรามีขายที่โชว์รูมอยู่แล้ว
ที่โชว์รูม
อืม
นะฮะ
ก็มีขาย
อย่าง
อย่าง
จำหน่าย
สเกิร์ตนี่
สีแดงสเกิร์ตแดงเนี่ยฮะ
อ่าฮะ
ครับ
ตรงนี้ก็มี
มีจำหน่ายอยู่แล้ว
อ๋อ
ครับมีจำหน่ายอยู่แล้วนะครับ
ครับ และสินค้าที่จำหน่ายโดยโชว์รูมก็จะมีการรับประกัน
ฮะ ใช่ครับ
ถูกไหมครับ
เรารับประกันคุณภาพอยู่แล้วครับ
อืม
ครับผม
เท่ากับตัวรถเลย
โอ
นะครับฮะ
้
เพราะฉะนั้นถ้าผมมี
ตรงนี้เนี่ย
CX-3 อยู่แล้วผมอยากไปใส่สเกิร์ตได้
ครับ มีเลย
ก็มีเข้าไปปุ๊บก็บอกเขาเลย
ครับ ใช่ครับ
แล้วคุณมีเหรอ CX-3
ผมยังไม่มีครับ
ยังไม่มีใช่ไหม
<laughs> แต่จะมีในอนาคต
<laughs> เร็วๆนี้
เร็วๆนี้นะครับส่วนภายในเนี่ยไม่ได้แต่งอะไรนะครับแต่งเฉพาะภายนอกอย่างเดียว
<laughs> อ่าฮะ ครับผม อันนี้แต่ง
จริงๆ
ฮะ
ภายนอกให้ดู
ภายในไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่นะสำหรับ Mazda เขาเพราะเขา
ครับ
จริงๆภายในผมพูดจริงๆว่า
sporty อยู่แล้ว
CX-3 นี่มาด้าให้รายละเอียดดี
ครับ
ใช่
ดีมากๆคือหลายคนพอฟังราคา
ฮะ
CX-3 หลายคนอาจจะบอกว่าเอ้ยราคามันสูง
อืม
แต่ถ้าเข้าไปดูในเรื่องของ quality
คุณภาพเข้ามา
คุณภาพ โดยเฉพาะภายในห้องโดยสารนะ
คือ
ชอบหลายๆอย่าง
ใช่คุณภาพของวัสดุแล้วก็คุณภาพของการดีไซน์ในแต่ละชิ้นเนี่ย
ใช่ใช่คือให้รายละเอียดดี
ครับ
ใช่ครับ
ครับผมคือแต่ก่อนเนี่ยผมพูดจริงๆว่ามาด้าอาจจะให้รายละเอียดในห้องโดยสารน้อย
อ่า
จะอยู่ที่รูปร่างหน้าตาเราจะเห็นกันแต่พอมาถึงเนี่ยเขาให้รายละเอียดข้างในห้องโดยสารเยอะมาก
ครับ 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 คือ ณปัจจุบันเนี่ยภายใต้โคโดดีไซน์ทั้งหมดเนี่ย
ครับ
โคโดดีไซน์เนี่ยไม่ใช่ว่าเฉพาะภายนอกความสวยงามอย่างเดียวแต่รายละเอียดรวมถึงคุณภาพของวัสดุ
อืม ครับ
ที่สร้างความรื่นรมย์ในห้องโดยสารเนี่ยเขาคัดสรรกันมาเป็น
นั่นก็อยู่ในโคโดดีไซน์ด้วย
ใช่
เดี๋ยวตอนนี้นะโคโด มาสด้าทั้งหมดเนี่ยออกแบบภายใต้คอนเซปต์โคโดดีไซน์
ครับ
ครับผม
นะฮะ มันจะอยู่อีกสักกี่ปีเนี่ยคุณอุทัย
อันนี้เพิ่งเริ่มมาทั่วโลกเลยนะครับเริ่มตั้งแต่ปี 2012
ก็4 ปี
2012 4
4 ปี
ตอนนี้ 2016
ปี
ครับ
ถามว่ามันจะอยู่กี่ปีผมว่าตอบไม่ได้เพราะผมดูดีไซน์โคโด
อีกกี่ปีโคโดจะ
ครับ
ดีไซน์เนี่ยเขามีดีไซน์โซฟา
ครับใช่
มีจักรยานแล้วมันดูแบบเรียบหรู
อ่า อ่า
อืม
ครับคือมันไม่ใช่คือความเป็นโคโดเนี่ยมันไม่เจาะจงเฉพาะรถยนต์อย่างเดียว
ใช่ใช่
แต่มันหมายถึงว่า ธีมการออกแบบของดีไซน์ทั้งหมด
ทุกสิ่งในชีวิต
ของ
เออ
ประจำวัน
มาสด้า
ทุกสิ่ง
ของมาสด้าไง
ครับผม
ครับ
แล้วก็
ใช่ไหมแต่ ผมไม่เคยได้ยินออกมาอีกอันหนึ่งที่ออกมาจะเป็นคอนเซปต์ใหม่ก็คือคูเอรุอะไรใช่ไหม
อันนั้นเป็นรถต้นแบบครับ
อ่า
อันนั้นเป็นรถต้นแบบที่เปิดตัวที่ โตเกียวมอเตอร์โชว์นะครับ
ครับ
อืม
แต่ว่าตัวโคอิรุตัวนั้นเนี่ยก็สามารถที่จะพัฒนาเป็น
คอนเซป ต์
production car ไปแล้วนะครับแล้วก็แต่ตัวใหม่ล่าสุดที่เพิ่งเปิดไปแล้วก็ฮือฮาทั่วโลกก็คือตัว RX Vision
อืม
อันนั้นคือรถสปอร์ตหรือว่าการกลับมาอีกครั้งของโรตารี่
นะครับ โรตารี่คนจับตามองกันอยู่ก็ต้องมองต่อไปเพราะปีนี้มาสด้าเขาบอกตั้งแต่ต้นปีเขาจะมีการเปิดตัวทั้งหมดทั้งปีเนี่ย7รุ่น
ครับ ครับ 7รุ่นครับ
ถูกไหมตอนนี้มีมากี่รุ่นแล้ว
ครับ ตอนนี้เนี่ยมีไป3รุ่นแล้วนะครับก็คือตัว
ครับผม
Mazda 3
มาสด้า3ครับ
นะครับตัว MX-5
MX-5
แล้วก็ตัว Mazda 2ที่ใส่ตัว
มาสด้า2
LED ไป
ครับผม
อืม
แล้วก็ล่าสุดนี้ก็คือตัว
แล้วก็ CX-5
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 ครับผมรอดูอีก
ครับ
ขับก็ยังแพ้อยู่
3 ครับ
แต่ว่าความแรงหน้าตาอะไรเงี้ยเรา
มันก็จะ